พวกเราเนี่ยเคยไปสร้างอควาเรียมอยู่ทะเลกันแล้วนะครับทุกคนแล้วมันจะเจ๋งแค่ไหนถ้าเรามาสร้างอควาเรียมอยู่ริมทุ่งนาบ้างนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันเขย่าเห็นเลยอะว่ามันเขย่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เขย่าอยู่ด้านหน้าเราเลยครับไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ววิ และนี่คืออควาเรียมที่เราจะไปใช้วันนี้นะครับขนาดเมตรคูณเมตรแต่ว่าถ้าจะให้ผมหาคนเดียวเนี่ยกว่าสัตว์จะเต็มนี่เนี่ยมันใช้เวลานานผมมี professional ในพื้นที่นะครับเป็นชาวนาแถวนี้
ไปกินนะไปกินนะ
ทำไมคุณไม่เข้าตีมครับ
หนูเป็นชาวบ้านแถวนี้ค่ะ
ทุกคนจะสงสัยว่านี่คือใครนี่คือน้องนัทนะครับผมเป็นเลขาส่วนตัวของพี่เมย์แต่วันนี้มาด้วยนะครับให้มาเป็นลูกกระจอกชื่ออะไร
ชื่อมันนี่หนูชื่อมีนาค่ะ
เนี่ย ผมชื่อคำสอนครับ เอ้าชิบหายชิบหายชิบหายแล้ว ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจมันอันตรายอันนี้เอาออกมันเอาออกไปเอาออกไป เดี๋ยวทำอย่างนี้
อันสวัสดีครับผมชื่อบุญชูนะครับ
เราจะกำลังจะสร้างอควาเรียมทุ่งนาด้วยกันวิธีการก็คือเราจะลงน้ำหาของมาตกแต่งกันก่อนยังไม่ต้องหาสัตว์นะ หาแค่นี้กันก่อน
นี่ไง
น่าจะมีเยอะแยะมากมาย
โอเคอันนี้คืออะไร
เริ่ม
ภารกิจแรกที่ผมจะให้ทุกคนทำก็คือคุณไปตักน้ำให้เต็มถังนี้คนละถังแล้วเอามาลงอควาเรียมของเราไป
ได้เลย ยา ยา
ว้าว ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวทำไม ตอนนี้เราได้น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนปรบมือตัวเองหน่อย รายการเราทำให้ใครดู
ให้ผู้ใหญ่ดู
รายการเราทำให้ใครดู
ให้ผู้ใหญ่ดู
รายการทำให้ใครดู
ให้ผู้ใหญ่ดู
ให้ใครดู
ให้ผู้ใหญ่ดู
รายการเราเบลไหม
ไม่เบล
ดูดัน
ไม่เกรงใจใคร
mission ต่อไปเราต้องช่วยกันตกแต่งอควาเรียมของเราให้สวยกันก่อนโดยโจทย์ของเราก็คือเราต้องใช้วัสดุที่อยู่ตามธรรมชาติแยกแยะกันได้เลยไป ผมคิดว่าพื้นฐานของการสร้างอควาเรียมนะครับมันต้องมีอะไรที่ไม่ลอยน้ำที่อยู่ใต้น้ำได้นั่นแสดงว่าผมเนี่ยนี่อุ้ยปลาเยอะมากไอ้ดูดิอึ๊บมีหินหรือเปล่าวะมีแต่ขี้ดินว่ะมันจะทำให้น้ำเราสกปรกนะครับผมว่าไม่ work อะไม่เจออะไรหรือเปล่า อย่าหาทำทุกคนรู้อะไรไหมครับถ้าเกิดผมต้องการหินผมอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าในน้ำไม่มีก็จริงมีแต่เปลือกหอยแต่ว่าที่พื้นเนี่ยมีหินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมต้องการหินผมจะเก็บแบบนี้ โอ้โห คุณเมย์ได้อะไรมาบ้างครับ
ไอ้ดิ
โอ้โห
ดอกบัว
โอ้ยนายกำลังทำอะไรอ่ะ
ครับดอกบัวครับ
โอเค อันนี้อย่างนี้จะวางไว้ไหนดีมันใหญ่มากเลยนะวางไว้ตรงนี้เหรอ วางไว้ข้างนอกเหรออ้าวถือว่ามีความ create สร้างสรรค์เอาไปห้าเต็มสิบคะแนนพี่เมย์เป็นยังไงเอ้ยไม่ใช่พี่ก๊อตเฮ้ยไม่ใช่
ผมชื่อบุญชู
โอเคบุญชูได้อะไรมาบ้างครับ
ของบุญชูจะมีตรงนี้ครับเป็นดอกหญ้าขึ้นมา
เฮ้
เพิ่มเพิ่มลมความมุ้งมิ้งขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็อาจจะเป็นปะการังเทียม
ย อ๋อ
ปะการังเทียมให้กับน้องปลาที่เราจะได้มาในวันนี้อันนี้สำคัญขอนไม้
ขอนไม้
มีทุกตู้แน่นอน
โอเคลอยน้ำได้ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือทำไมคุณไม่ไปล้างน้ำก่อน คุณได้คะแนนความคิดสร้างสรรค์ไปหกเต็มสิบเยอะกว่าพี่เมย์นิดหนึ่งคะแนน
โอ๊ย
ได้ลูกมะพร้าวมา
โอ้โห
มะพร้าวต้องลอยน้ำได้เวลาน้องๆอยากจะขึ้นมาบนบกแล้วก็ลอยไปกับน้ำนี่เห็นไหม
อ๋อ
เออแล้วนี่เมื่อกี้ไปตรงมุมนู้นน่ะมันมีเหมือนอะไรไม่รู้เป็นโค้งๆขึ้นมาจากดินน่ะอิฐอ่ะอิฐปูนน่ะแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างหน้าสวยมากเลย
ไอ้พี่ใหญ่พี่แจ๊สสัน
เอามาทำไม
เอ้าก็สวยดีไงไว้ตรงนี้เห็นไหม อ่ะทุกคนแล้วทีมทุกคนก็นั่งลง
โอเคครับผมจะไม่เอาวันนี้นะครับทุกคนและพี่แก๊สจะได้คะแนนไปทั้งหมดสองเต็มสิบนะทุกคน สวยจังอ่ะนี่คือดอกบัวที่พับตะกี้เหรอ
ใช่อาเมีย
เฮ้ยสวยจัง
เฮ้ย
ไอ้เว้ยแล้วเราก็จะลอยน้ำแบบนี้ โอ้ย เฮ้ยแล้วเมื่อมันมาเปรียบเทียบกัน ไอ้เหี้ย
โอ้โหสวยคนลงตัวคนแมทกันเลยอ่ะ
มึงคิดไปเองเราดูของพี่ก๊อตหน่อยครับว่าพี่ก๊อตมีอะไรบ้าง
เยี่ยยิ่งใหญ่อลังการเพิ่มความวินเทจให้กับตู้ปลาของเรา
ของพี่ก็
โอ้โห
เน
สวย
่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพอมามองด้วยกันแล้วมันโอเคนะลงตัว
เนี่ยเป็นไงพอดีอ่ะเออ
ปรบมือให้ตัวเอง รายการเราให้ใครดู
ผู้ใหญ่
ให้ใครดู ให้ใครดู และตอนนี้เนี่ยผมมาเจอกับ
ปลาชะโดครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นกิโลละหกสิบบาท
อ่า
เราจับมาด้วยวิธีไหนครับเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนอันนี้กี่กิโลครับประมาณ
ประมาณ เกือบสองกิโลครับ
แต่ยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ยังฮะเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่น่ารอด
นี่ไม่น่ารอดเหรอครับ
ใช่ครับ ปลาชะโดมันจะเป็นปลาที่ใจเสาะถ้าขึ้นมาบนบกแล้ว
ว่าว่ายเลย
อ๋อ
ได้ไม่นาน
ถ้าเราผายปอดมันล่ะ
มาไว้ก่อน มันจะกัดปากมัน
มันจะกัดปากพี่อะดิ
เอาเหรอ
ตอนนี้ผมได้ปลาชะโดมาจากพ่อนะครับทุกคนพ่อเขาบอกว่าลูกเป็น เอฟ ซี ช่องซึ่งขอบคุณมากเลยเขาเลยให้มาฟรีแต่ประเด็นคือเราก็ขอซื้อมาประมาณราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วถ้าเกิดผมซื้อตอนหนึ่งร้อยนี่ขายไหมครับ
ไม่เป็นไรให้ฟรีเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เป็น เอฟ ซี ของลูกชาย
จริงเหรอครับ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ซื้อซื้อของพ่อหน่อยหนึ่งร้อยเร็วๆ โอเค
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่มาก
ผมยังเห็นเขาดึบตึบตึบตึบอยู่เลย
เมื่อกี้มันดิ้นอยู่
อย่าใจเสาะใจมาหน่อย
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
ดิ้นยังดิ้นยัง
เขาขยับอยู่เขาขยับอยู่ผายปอด
เออ นะ
มันใจสอจริงๆว่ะแสดงว่าใจเขาแบบเถิดขึ้นมาปุ๊บคือเขาช็อกแล้วเสียชีวิตได้เลยนะครับอันนี้อันนี้อันนี้สรุปช่วยได้ไหมอะ
ไม่น่าได้นะ
เถิดไม่ได้พ่อเอาไปทำอาหารไหมอุ้ยเฮ้ยมันขยับมันขยับ
เหมือนมันแลบลิ้นด้วยถ้าตาไม่ฝาด
พ่อ มึงเห็นลิ้นมันเหรอ
ใช่มันทำอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตัวน้องยังไม่แข็งนะครับทุกคนเนี่ยผมสังเกตดูตัวมันยังงอได้อยู่ซึ่งถ้าเกิดปลาเสียชีวิตเนี่ยตัวมันจะแข็งแล้วก็ขี้เห็นไหมครับทุกคนอ่ะมันยังพิ้วๆอยู่แล้วปากดูนะไหมเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยมันขยับขี้เอง
มันคงไม่กัดมืออูใช่ไหม
ไม่มั้ง
มามัง
มังด้วยนะ
เออไม่มั้งไม่
ทำไมต้องมีมัง
ไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเอ
ตอนนี้ผมสังเกตที่ตาน้องนะครับมันมีเมือกออกที่ตาแล้วซึ่งปลาที่จะเสียชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มมีเมือกออกมามีโอกาสที่เขาจะรอดทำไมครับหมออย่างเงี้ย
อือหือหมอคิดว่าอาการอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่าเป็นต้มยำไม่ก็อะไรสักอย่าง
เอาไงต่อดีวะ
ช่วยไม่ได้เลย
อืมอ่ะผมลองปล่อยนะผมลองปล่อยตรงนี้ปึ๊บไปลูกมีชีวิตที่ดีนะครับ แม่งเลย จะหัวเราะก็อยากหัวเราะ สงสารก็สงสาร
บอสผายปอดให้น้องไหม
โอ้โหตายฮะ
ปลาชะโดเนี่ยเป็นปลากินเนื้อนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไปหาล่าแบบนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ตามธรรมชาติอ่ะมันยากมากๆเพราะว่าเวลาปกติแล้วเนี่ยเขาจะดุร้ายมากเลยนะครับถ้าเกิดเขาวางไข่เขาจะห่วงลูกคอกของเขามากๆสมมติเราเริ่มมันตัวใหญ่กว่านี้เราไปว่ายน้ำแล้วเขาอยู่ใกล้ๆเขากัดเราอ่ะเนื้อแหว่งได้เลยนะครับอันนี้พูดจริงลองเทียบกับมือผมคือมือผมเล็กไปเลยอ่ะลักษณะทางกายภาพของเขามันคล้ายๆปลาช่อนแต่มันไม่ใช่นะครับหน้าตามันคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนลายข้างๆเนี่ยปลาชะโดจะสวยกว่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมันมีเขี้ยวพี่กล้าแหวกให้คนดูดูเปล่า
ไหน
มดเอาไม้มาหน่อยได้ไหมพี่ไม่กล้าจับอ่ะ
ไม้ไหม
ระหว่างที่ง้างเสือกมีชีวิตกลับคืน ท้ายอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องสุดท้ายขอนิ้วหน่อยละกัน
เมื่อกี้มึงยังไงอย่างงี้
โอ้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 
อู้
โอ้โห
โอ้พี่
น้ำเต็ม
น้ำออก
ก้าว
เลย
เต็มเลย
พี่ก้าวมาดูอู้
อืม
เขี้ยวคือถ้ากัดก็คือเอาหือได้เลยนะครับอันนี้คือเขี้ยวเขา
อุ้ยอย่าสะบัดมาก็พอ
ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดผมเลี้ยงปลาชะโดนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันใหญ่ได้กว่านี้อีกสี่เท่าเลยนะแต่ว่าเสียดายที่น้องเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ เราทุกคนเนี่ยพยายามช่วยน้องแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนน้องจะไม่ไหวนะครับเพราะว่ามาช้าไปนิดนึงน้องช็อกน้ำแล้วก็ช็อกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เอาล่ะเห็นแล้วใช่ไหมว่าปลาชะโดไม่รอด
เห็นแล้ว
เราจะไปหาสัตว์เลี้ยงที่ต้องการความช่วยเหลือลงอควาเรียมของเรานี่คืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมจะให้พวกคุณอ่ะลองยิงให้ดูหน่อย เฮ้ยกล้องกล้องกล้อง
โอ้โหโหโห
เฮ้ย อุ้ยแตกใส่หน้า
เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติ
โอเคและนี่คือที่จับนะครับเราสามารถที่จะจับปลาเล็กปลาน้อยได้ผมขอที่จับอันหนึ่งได้ไหมโอ้โหคุณมาด้วยกันไม่ใช่
เออมานีมีนา
ผมว่าไอ้บอสเอาจอบไปอะถูกต้องแล้วเพราะว่าบอสน่าจะไปหาปลาอะไรที่มันอยู่ตามคลองอะไรได้ปลาไหลไง พี่แก้มจะไปทำไมมีความรู้เหรอแล้วมันจะหายยังไง
เอาไว้ป้องกันตัวเวลาเจอสัตว์ประหลาดจะได้
เจออะไร
เลย
เอ้า
อย่างเช่นปลากบเขียดเลยอย่างเงี้ยสับแม่งเลยมึงมา
ไม่ได้
เรามาช่วยสัตว์
เดี๋ยว เราจะมาทำเราจะมาทำอควาเรียม
ให้เรามาช่วย เออ
ลืมไปนึกว่าช่องตัวเอง
จับมันยิงมันยิงมัน
โอ้โหแต่อันนี้เหม็นมาก
เลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามีอุปกรณ์กันครบมือแล้วนะครับเราจะหาสัตว์ลงอควาเรียมของเราให้เจ๋งๆให้ได้ พร้อมไหม ไปเลย
คือ กูเจออะไรก็ได้อ่ะงูก็ได้แต่ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะมึง กูเจอกบกูเกลียดกบมากอ่ะแม่งเลยกบเขียดเลยอย่างเงี้ยดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
แล้วตัวมันใหญ่มากครับ
เรียก เอ้ยมันรีบไป
ทุกคนเอาไงดีวะ
ฮะ
เราจะเอากบกลับไปดีไหมอะบอส
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่จับไม่ทันอะไรอย่างงี้ไหมล่ะ
มันจะไม่น่าจะมีใครอยากได้กบมั้ง
เอาเป็นว่าจับไม่ทันจับไม่ทันโอ้ยจิบหายแล้วพี่อู๋
มันไปแล้ว อุ้ยมันว่ายไปเร็วมากเลย
เจอ โอ้ย
อุ้ยจับไม่ทัน
เหี้ยผมเอาไม่ทันพี่อู๋
จับไม่ทันเลยอะโอ้โหเสียดายว่ะ แม่งเสียดายมากอ่ะไม่งั้นคือมึงเสร็จแน่นอนอ่ะมันเสร็จแล้วแน่นอนอ่ะฝากไว้ก่อนเถอะมึงโชคดีของมึงนะ
ผมแล้วก็พี่เมย์นะครับตั้งด่านแล้ว <laughs> คือถ้าเกิดมีปลาตัวไหนนะครับหลุดรอดมาเราจะจับน้องทันทีโอเคไหม
เรามีกับดักแล้ว
<laughs> ปลามันจะหลบอาศัยอยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนซึ่งมันเป็นตะไคร่น้ำนะเราลองกวาดกวาดกวาดไปเลยได้ไหม เฮ้ยตะกี้ผมเจอปลาโอเคนิ่งๆนะลูกนะจับไว้จับไว้โอเคมือนั้นเข้าไปยังอุดานแล้วอุดานแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเลย ไหนอะเอาไม่มีอุ้ยได้อุ้ยได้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 ไป
ปลาอะไรอ่ะ
เอาน้ำมา
นี่ไง
เอ้ยนี่คือปลาตัวแรกที่เราได้
กระมัง ไอ้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสลิด
กินกันใช่ปะ
อร่อยเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงกันนะครับทุกคนดูนี่
อุ้ยหนึ่งตัว
นี่นะ โอเคนี่ดูดูตัวสวยมากมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับเกิดจะเท่าฝ่ามือพี่เมธไม่ใช่ปลาหมอปกติที่เราเจอนะครับคือลักษณะทางกายภาพของเขาตัวเขาจะเรียวกว่าไม่ป้อมนะครับทุกคนแล้วเนื้ออร่อยมากด้วยเดี๋ยวดูเราจะเอาน้ำใสๆจากตรงนี้ใส่ลงมา
นี่
วิหนวดเขาสวยจังวะอานัดไป
ได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัว
ฮะ ดีใจ
ดีใจอะไรขนาดนั้นก่อน เราเจออีกแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย มันรูเดิมเลย
ว่ามันอยู่กันเป็นครอบครัวในนั้น
ถอยหลังเข้ามาถอยมาสวยได้อีกแล้ว ดูพละกำลังของเขานะครับเพื่อนๆครับ
โอ้โอ้
โอเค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 
โอ้ ฉันไม่เกี่ยวไป
โทรศัพท์ฉันเลย
เอาก็มันสะดุ้งอ่ะมันดึงอ่ะ ไปไปกันต่อแสดงว่าบริเวณข้างๆตรงนี้นะครับเราไล่กวาดไปเลยอุ้ยอะไรตรงขา
อะไรอะไร
มันว่ายผ่านไปไม่รู้มันว่ายชนขา ไม่น่าจะมีอะไรไปกันต่อ
ผมเจอปูพี่แกตมาดูแล้วดูปูมันทำอะไรอ่ะ
แล้วมันมีฟองมาเต็มปากเลยว่ะ
นี่มันวิธีการอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะ
ผมว่ามันข่มขู่ศัตรูมันกำลังบอกว่าเห็นไหม
อย่ามายุ่งกับกู
จะมีโซเค ปูปลาร้ารอเจ้าอยู่นะ
เดี๋ยวลองเตะฟองมาดมดูนี่เป็นไง
ชิมชิมด้วย
เฮ้ย หอมบริสุทธิ์อ่ะไหนไหนไหนขออีกทีขออีกที อีกสักทีนึง
ตรงนี้นี่มีหอยเชอรี่ด้วยนะครับแต่เป็นหอยเชอรี่ที่ฝ่อแล้วโอ้นี่ไงยังไม่ฝ่อน้องชมพู
น่ารัก
เอาล่ะผมจะตามหาปลาเล็กบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ปลาใหญ่แล้วพี่เมย์ไล่ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วโอเคโอเคโอเค มันจะได้ไหมเนี่ยโอ้ยล้มล้ม
อุ้ย
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เหรอ
นี่กุ้งเต้นตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากมากโอเคโอเคไปอีกหนึ่งตัว
เฮ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่รู้นี่แมงมุมประหลาดมาก
เออว่ะนิดนึงอูรู้สึกว่าเขาจะตายแล้ว
แล้วเหรอ
ใช่อ๋อตายแล้วพี่เมย์คือเขาตายเสร็จแล้วเนี่ยเขาโดนสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งกินตัวเขาเห็นไหม
อ๋อ
เราจะลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบเรียวๆว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง มาดูสิ
ได้
ได้กุ้งเต้นอีกแล้วได้กุ้งเต้นเยอะมาก
ตัวใหญ่ด้วย
ตรงนี้ดงกุ้งเลยเนี่ยกุ้งหนึ่งนี่ก็สองนี่กุ้งตัวใหญ่ว้าวอ้าว
อ้าวเด่นหายไปเลย
บ๊ายบาย เรามีสมาชิกมาหลอกขอเรียกชุดแรกเราก็คือปลาสลิดก่อนเลยไปลูกไป
ลงไปเล
งงไหมไปไหนแล้วก็จะมีกุ้งด้วยนะครับเพื่อนๆครับซึ่งมีทั้งหมดสามตัว
ย
แกได้อะไรกันจ๊ะ
ได้อะไร ได้ปลาสลิดสองตัว
เจอปูผมเปล่า
ได้โอ้โห
เราจะปูไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับอ่า
เย
เอาคาเรียกของเรา
้ ผมเจอกบ
ไม่ได้เจอ เจอที่อะไรไม่ได้เจอ
อ๋อ ไม่
ไม่มี
ไม่มีว่ามึงเจอกบ
ไม่เลย ไม่มีไม่ได้เจอ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
เอาเดี๋ยวทีละคนอะไรบอลเล่ามาก่อน
เจอกบแต่จับไม่ทันน่ะ
โอ้ใช่
ดูดูแขนขาผมเปื้อนโคลนมึงไปล้างมา
มัน สรุปก็คือมันเจอกบแต่มันไม่ยอมจับมานะครับทุกคน
ตั้งใจจับแล้วไม่รู้ไม่ชี้ไม่จับไม่ทันอะไรอย่างงี้ไหมล่ะ
มันไปแล้วอุ้ยมันว่ายไปเร็วมากเลย
ตั้งใจเต็มสุดกำลังแล้วอ่ะ
พยายามแล้วอ่ะอันนี้ยังไม่ได้เยอะและพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเราจะแยกย้ายกันต่อไปกันต่อครับ
แม่งเอ้ยกบเนี่ยนิดเดียวฝากไว้ก่อนเถอะคราวหน้าเสร็จกูแน่
ไหนไม่อยู่ตรงไหน
ตอนนี้บอสเจอรูปลาไหลนะครับเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นรูงู
โอ้ยไม่ใช่
มันจะมีปูนาออกเยอะอยู่นะทุกคนทุกคนลองสังเกตอยู่ที่คันนาอเมระวัง
อ้าวมีสวยไหม
อุ้ยเฮ้ยทุกคนเงียบเงียบเงียบพี่แกพี่แกพี่แกมานี่หน่อยพี่แกมานี่หน่อยเร็วๆมานี่มานี่จับให้หน่อยจับให้หน่อยนี่นี่นี่จับให้หน่อย
อะไรอ่ะ โอ้
จับให้หน่อย
แม่งไอ้กบเนี่ยนิดเดียวฝากไว้ก่อนเถอะคราวหน้าเสร็จกูแน่
ไหนไม่อยู่ตรงไหน
บอสเป็นผู้เชี่ยวชาญ บอสเก่งมากเลย
มัน มันนิ่งขนาดนี้พี่แกเร็ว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 
โอ้โหมึงฆ่ากูเถอะ ให้กูจับกบเนี่ยมึงฆ่ากูเถอะ
แสดงว่าพี่เจอกบแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่ไม่จับมาถูกต้องไหม
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะจับเองนะครับทุกคน
ไม่ไม่อยากจับจับได้
มาดิ ดูดูไว้
ไม่รู้หลังมันดิถ้าผมทำอย่างนั้นนะพี่เมย์ถ้ามันโดนมือเราเราจะไกล
เอเมจับ
เอาเร็ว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 เอาเร็ว
อเม
ไอ้กำไว้ดิกำไว้กำไว้กำไว้
โอ้ตายตายโอเคเก่งมากดูไว้ได้กบมาแล้วตัวหนึ่ง
ที่พีคสุดคือกระโดดตะครุบด้วยแม่งโหดมากอะ
พิธี วิธีการจับกบจริงๆเราต้องจับอย่างนี้นี่
อ๋อจับเอวเหรอ
ใช่คือเราจับอย่างนี้ได้นะครับเขาจะไม่เจ็บด้วยนะครับ โอเค
อ่ะน้อง
เดี๋ยวไปอควาเรียมแป๊บหนึ่งนะ อะไรบอสตะโกนนะ ปิดไว้บอสปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดไว้นะจะไม่บอสตะโกนอะไรบอสอะไรบอสอะไร
อะไรเหรอ
ไอ้บอส ไอ้บอสได้ปลาไหลแล้ว
เชี่ย เชี่ยหาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 เอามันเข้าไปในดินโอ้ยมันเข้าไปในดินมันอยู่ในรูนี้
ปลาไหลแล้วว่า พี่เจอตัวตัว
นี่นี่นี่เห็นหางไหมเห็นหางไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดึงดึงออกมาดึงออกมา
งูปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่งู ปลาไหลเบบี้
อุ้ยได้มาอีกสองชีวิตเว้ย
เฮ้ยอ่ะ
ว่าย ว่ายน้ำเองด้วย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปเอามันมาเหรอ
ระวังกระโดดไปเอง ใช่
โอ้โห
บอส ผมจะบอกก่อนว่ากบน่ารักนะครับบางคนกลัวเนี่ยเขาอาจจะกลัวแต่ว่าดูแววตาของเขานะมันมีความแบ๊วมีความน่ารักนะครับโอเคปล่อยปลาไหลเลย
ปล่อยน้องปลาไหลหน่อย
อ้าวตายบอส
ไม่ตาย
บอสฆ่าปลาไหล
โอ้ยยัง
โอ้มันแกล้งตายมันแกล้งตายมัน
เฮ้ยดิ้นอยู่
มันแกล้งตาย
แกล้งตายเฮ้ยดูการว่ายน้ำของเขาเออว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ยังไม่หมด
เหลืออะไร
มันยังน้อยอยู่เอาอีกเอาอีกรอบนึง
จะไปหาจากไหนอีกวะเนี่ย
ยังไม่เยอะไปกันต่อ
โอ้โหนี่ก็ครึ่งวันแล้วเนี่ยครับทุกคนหกโมงเย็นแล้วเนี่ยจะหายเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนักผจญภัยมันบ่นว่ะ เฮ้ยทุกคนดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันขยับไหม
หนูเปล่าหนูนารู้จักป่ะ
หนูนาอะไรอยู่ในน้ำบอสบอสจะบ้าเหรอ
หรืออาจจะเป็นกบกินคน
ผมเคยเจอ
กบกินคนก็เหี้ยแล้วพี่แก๊ส
ถอดรองเท้าแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ไปเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่ามันคืออะไร
ไปแล้ว
เราเดินตามคันนาไปนะครับเราจะไม่เหยียบต้นข้าวนะครับทุกคนนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันเขย่าเห็นเลยอะว่ามันเขย่า
ระวังนะเว้ย
เอ้านิ่งแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เขย่าอยู่ด้านหน้าเราเลยครับไหนวะ
ระวังต้นข้าวด้วยนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ววิ
อะไร
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากมาก มันคือตัวนี้ เต่า เต่าทุ่งนา
ชายาที่ดุร้ายและและน่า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 กลัว
อะไร อะไรมันอะไรนะ
นัก นักฆ่านักล่าในพงหญ้า
มันตั้งชื่อเต่าว่านักฆ่านักล่าในวงหญ้าวิวิเล็บเขาแหลมมากบอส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 เล็บมันทิ่มพี่เล็บทิ่มพี่บอสช่วยพี่หน่อยดิ
ไหนไหนอ๋ออ๋ออ๋อ
รับไปหน่อยโอเค
อ่าน่ารักอ่ะโอ้
เฮ้ยตายแล้วป้าป้าป้า ไหนเอาน้องเต่าเดินลงไปนะน้องเต่า
ตรงนี้เลย
ตัวใหญ่มาก
โห
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรอีกอะ
เฮ้ย
อุ้ยเจอปลาช่อนอีกมันเจ็บไหมลองปล่อยลงไปก่อน
รีบเอาลงไหมรีบเอาลงน้ำไหมอะ
ไม่แต่ปลาช่อนเขาอยู่บนบกได้นานมากพี่แก
อ๋อ
พี่เมย์ภูมิใจในนัดมากนะครับ
ไม่เสียแรงเลยที่ปลุกปั้นเลยอะ
มีปลาช่อนมาหนึ่งตัวมีกบนะครับมีปูปลาสลิดมีกุ้งมีปลาไหลมีเต่า โอเคทุกคนครับและนี่คืออควาเรียมทุ่งนาของพวกเรา
แต่แต่
อุ้ยอะไร
แต่แต่ แต่แต่แต่
ว่าไปหามาได้อีกหนึ่งตัวอุ้ยอันนี้ตัวเล็กนี่ตรงนี้มีเต่านาสองตัวนะครับทุกคนแล้วก็มีปูนาอุ้ยมันเหี่ยวเร็วมากเลยว่ะ
ลูกพี่ครับเรามาตั้งแต่เที่ยงครับตอนนี้หกโมงเย็นครับ
นี่เป็นบรรยากาศอควาเรียมของเราเราจะไปส่งน้องกลับสู่ธรรมชาติกันไปกันเลยดีกว่าปะ
ไหนน้องไปไหนแล้ว
เฮ้ยอยู่นี่
ก็นี่ไงนี่ไง ไปแล้วจ้า
จับเลยขอบคุณที่มาเล่นกันนะไปทีละตัวนะ
ได้
เฮ้ยบางน้อยๆนี่ไปปล่อยมันทุ่งนาดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ไหวไปปล่อยมันทุ่งนาฝั่งนู้นดีกว่า
ได้เลย
ไปหมดแล้วนะครับทุกคนเพื่อนถ้าเกิดทุกคนชอบอควาเรียมทุ่งนาของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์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 ให้ด้วยนะครับทุกคนครับและฝากช่องเมพิงช่องแกะเอ็กทูแล้วช่องก๊อตกินด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเจอกันจ้า
บ๊ายบาย
โอ้ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย